การนำเสนอผลงานเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Award ระดับชาติครั้งที่ สิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของนางอุไรวรรณ แสนทวีสุข ครูโรงเรียนจตุรพักตรพิมานรัชดาภิเษก
กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางอุไรวรรณ แสนทวีสุข ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนจตุรพักตรพิมานรัชดาภิเษก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาร้อยเอ็ด ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงาน เพื่อประกอบการประเมินรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Award ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเภทครูผู้สอน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย กิจกรรมนักเรียน ด้านบริหารจัดการยอดเยี่ยม ดังต่อไปนี้ค่ะ
คุณลักษณะของครูและการจัดการเรียนรู้ คุณลักษณะของครู ดิฉันยึดมั่นหลักประชาธิปไตย ปกครองชั้นเรียนด้วยความยุติธรรม และใช้เทคนิคการสอน เพื่อส่งเสริมทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ปกครองชั้นเรียนด้วยความยุติธรรม ใช้ระเบียบกฎเกณฑ์ที่ทุกคนยอมรับ มีความสัมพันธ์ที่ดีกับนักเรียน โดยให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างเหมาะสม ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง โดยระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน ประชุมผู้ปกครองชั้นเรียน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ดิฉันได้ออกแบบการเรียนรู้ โดยใช้แสนสุขโมเดล ตามแนวทฤษฎีคอนสตรัคติวิสต์ เพื่อนำมาบูรณาการการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ซึ่งทั้งหมดมี เจ็ด ขั้นตอน โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ ขั้นที่ หนึ่ง แชร์ คือการนำเข้าสู่บทเรียน ด้วยการแชร์เรื่องราวในชีวิตประจำวัน ขั้นที่ สอง Activate Prior Knowledge คือการทบทวนความรู้เดิมก่อนเรียนรู้เรื่องใหม่ ขั้นที่ สาม Network คือการค้นหาความรู้จากแหล่งเรียนรู้ในชุมชน และแหล่งเรียนรู้ออนไลน์ ขั้นที่ สี่ Synthesize Knowledge คือการสังเคราะห์ความรู้ ขั้นที่ ห้า Update Knowledge คือการสรุปความรู้ใหม่ ขั้นที่ หก Knowledge Management คือการแลกเปลี่ยนความรู้ทั้งภายในและภายนอก ขั้นที่ เจ็ด Evaluation คือการประเมินความรู้ร่วมกัน จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ดังกล่าว มีกิจกรรมครบถ้วนตามธรรมชาติวิชา และความแตกต่างระหว่างบุคคล โดยเน้นให้นักเรียนได้ฝึกทักษะกระบวนการคิด ด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย และเหมาะสมกับผู้เรียน ใช้สื่อการเรียนรู้เหมาะสมกับเนื้อหาและผู้เรียน ใช้เครื่องมือประเมินผลเหมาะสม ทำให้ผู้เรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียน รู้จักคิดเป็น แก้ปัญหาเป็น มีทักษะการคิดแบบวิจารณญาณ การจัดการชั้นเรียนและการวัดประเมินผล การจัดการชั้นเรียน ดิฉันมีการจัดการชั้นเรียนโดยการติดตามพฤติกรรมของนักเรียน และแก้ไขสถานการณ์ ปัญหาของนักเรียน จัดชั้นเรียนให้เป็นระเบียบเรียบร้อย กำหนดระเบียบวินัยในการเรียนรู้ และการอยู่ร่วมกันในชั้นเรียนอย่างต่อเนื่อง สร้างบรรยากาศให้นักเรียนได้เกิดการเรียนรู้ จัดกิจกรรมที่หลากหลาย สนุกสนาน เพื่อดึงความสนใจของนักเรียน การจัดบรรยากาศทางกายภาพ ดิฉันมีการจัดบรรยากาศทางกายภาพโดยการ จัดสถานที่อำนวยความสะดวก สนองต่อการจัดกิจกรรมต่างๆ จัดสื่ออุปกรณ์ สอดคล้องกับกิจกรรม ฝึกให้นักเรียนรับผิดชอบในการรักษาความสะอาด ฝึกการทำงานร่วมกัน การวัดประเมินผล ดิฉันมีการศึกษาเครื่องมือวัดประเมินผล ด้านการจัดการชั้นเรียนอย่างเหมาะสม ใช้วิธีการวัดและประเมินผลอย่างหลากหลาย นำผลการประเมินมาพัฒนาการจัดการชั้นเรียน ผลที่เกิดกับผู้เรียน ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน นักเรียนผ่านการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ครบทั้ง แปด ข้อ คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ด้านผลงาน ผลการปฏิบัติงาน ส่งผลให้นักเรียนทุกคนมีผลงานครบถ้วนตามที่ครูกำหนด ผลงานมีคุณภาพตามเกณฑ์ที่กำหนดในระดับดีขึ้น คิดเป็นร้อยละแปดสิบ ผลที่เกิดกับผู้เรียน ด้านการได้รับรางวัล ยกย่องเชิดชูเกียรติ นักเรียนมีความรู้ ความสามารถ มีผลงานดีเด่น ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ จากหน่วยงานระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับชาติดังต่อไปนี้ รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กิจกรรมทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม เนื่องในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ส่วนภูมิภาค ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด รางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ หกสิบแปด และเป็นตัวแทนระดับชาติ และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย ผลการพัฒนาตนเอง ในด้านการพัฒนาตนเอง ดิฉันดำเนินชีวิต โดยการพัฒนาตนเองในด้านคุณธรรม จริยธรรมอยู่เสมอ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งในหน้าที่ราชการ และส่วนตน น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน นอกจากนี้ ดิฉันยังได้เข้าร่วมอบรม สัมมนา พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาตนเองอยู่เสมอ การนำองค์ความรู้จากการได้รับการพัฒนา หรือการพัฒนาตนเองไปใช้ประโยชน์ จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ดิฉันได้สร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ และนำกระบวนการวิจัยในชั้นเรียน มาพัฒนาผู้เรียน ได้นำรูปแบบการสอน แสนสุขโมเดล ตามแนวทฤษฎีคอนสตรัคติวิสต์มาบูรณาการ เพื่อพัฒนานักเรียนแบบองค์รวม ความรู้ ทักษะกระบวนการ และเจตคติ นำไปใช้บูรณาการกับเรื่องอื่นๆ รายวิชาอื่นๆ ใช้เป็นต้นแบบ เผยแพร่ขยายผล ผลจากการนำรูปแบบการสอน แสนสุขโมเดล ตามแนวทฤษฎีคอนสตรัคติวิสต์มาบูรณาการในการจัดการเรียนการสอน ส่งผลให้นักเรียนเข้าใจเนื้อหา ความรู้ในบทเรียน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น มีทักษะกระบวนการคิดที่ดี เรียนรู้อย่างมีความสุข ส่งผลให้ได้รับรางวัลในระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับชาติ สร้างความภาคภูมิใจให้กับผู้เรียน ครู และโรงเรียนสืบไป
กราบขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ได้รับชมรายงานสรุปผลการปฏิบัติงาน เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพท OBEC Award ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของนางอุไรวรรณ แสนทวีสุข ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ